สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับวันนี้ก็เป็นมื้อวันที่แปดเนาะครับเนาะวันที่แปดพฤศจิกาวันพุธวันศุกร์แล้วครับ วันศุกร์ที่แปดครับ ครับวันนี้ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขก็เป็นตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขลาวพัฒนาครับประจำวันที่ แปดแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มีของพ่อเซียนล่ะครับ เป็นของพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดล่ะครับ ครับ อันนี้เพิ่นให้มาเป็นงวดที่ เจ็ดแล้วครับ เป็นงวดที่เจ็ดครับ เข้าเข้าหกครับ เข้าหกครับหลุดหลุดหนึ่งครับ หลุดไปหนึ่งมือครับ หนึ่งงวดแล้วครับ ค่ะถือว่าโอเคเนาะครับเนาะถือว่าเดินดีมาดีสำหรับตัวเลขครับ เข้าตัวเจาะตัวหลุดครับสามตัวแตกค่ะมีครับ สามตัวแตกค่ะเป็นศูนย์ศูนย์หกแล้วครับสำหรับตัวนั้นค่ะถือว่าโอเคเพิ่นให้มางวดแรกงวดที่สองแล้วครับงวดที่สองครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่แปดแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับเอาก่อนสิเข้าไปเบิ่งครับมาเบิ่ง งวดวันที่หกก่อนครับเพิ่นเข้าบ่ครับ ของพ่อเซียนก็เดินดีครับมาเข้าเข้าเต็มๆแล้วครับของเพิ่นรูดหนึ่งเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกก็เป็น เลขที่ออกเป็นสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดล่ะครับสองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกครับ เลขที่ออกก็หนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะครับเลขล่าง ครับของเพิ่นก็มาเต็มๆแล้วครับแต่ว่าอยู่นอกกลม ครับก็มาตัวนี้ครับ หนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับหนึ่งเจ็ดครับพอต้องมีกลับเข้าตรงๆครับ สำหรับเลขรูดของพ่อเซียนก็ให้รูดหนึ่งกับศูนย์ ครับมาหนึ่งเนาะครับเนาะครับหนึ่งก็หลายครับ หนึ่งก็เดินดีครับ หนึ่งกับศูนย์ศูนย์ไม่มีจักตัวครับตัวรองของเพิ่นบ่เข้าครับ เพิ่นจับคู่ให้ก็มีหนึ่งเจ็ดแหละครับตัวแรกเข้าเต็มๆแล้วครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกตัวกลมเด่นหนึ่งหกครับ หนึ่งหกกับ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์แหละครับเลขสามตัวของเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์ห้าแหละครับเลขสามตัวรูดเนาะครับเนาะครับ สำหรับสองตัวเนี่ยถือว่าโอเคงามมางามครับ เขาเต็มๆนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของพ่อเซียนครับรูดเขา จับคู่เขาครับ บ่เขาตัวเจาะนะครับเนาะครับครับบ่เป็นหยังก็ถือว่า เดินดีมาดีครับมางาม สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง ครับ ครับนี่เป็นของพ่อเซียนครับพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะครับเพิ่นจะ ส่งตัวเลขมาให้ประจำแหละครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ผู้ใดมาเบิ่งซึ่งส่องเสียงยาพาเลาะครับ กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยครับ กดติดตามพร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับพ่อเซียนมื้อนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาครับ ได้ส่งมาแล้วเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขก็มีหลายอาจารย์เนาะครับ ได้ส่งมาให้ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ กดติดตามไว้ครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ มักชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อครับ คอมเมนต์มาครับ เว้า นัวหัวมวนกันครับ เอามาคุยครับ มักชอบอาจารย์ใดครับ อยากให้ แอดไปหาตัวใดมากครับ อาจารย์ใดก็บอกครับ ครับชุดนี้เป็นพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดครับ ประจำวันที่แปดนะครับเนาะครับ สำหรับเลขรูดพ่อเซียนให้รูดทีละตัวครับ มีตัวเดียวแหละครับมีเก้า ครับบนรางว่าไปเนาะครับเนาะครับ มีเก้าตัวเดียวครับ ตัวรองของเพิ่นเป็น สี่ นะครับเด้อครับ สี่เพิ่นจับมาให้ก็ สี่ สี่แหละครับ สี่ สี่ครับบางเทียบางที่มันสิออกตัวรองของเพิ่นครับ รองไว้ครับก็บ่เสียหายเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขเพิ่นจับคู่ก็ก็มีอยู่สี่คู่ครับ มีอยู่สี่คู่ครับมีอยู่สี่คู่ก็มีเก้า เก้าสอง เก้าสี่ครับ แล้วก็อีกสองตัวก็เป็นเก้าหกล่ะครับ อืมเก้าหกหกเก้าครับ เก้าหกครับ เก้าหก เก้าศูนย์ ครับมีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น เก้าหกเก้าศูนย์ ก็มีอยู่สี่คู่ครับเพิ่นให้มาสี่คู่เองครับ ผู้ใดมักชื่นชอบตัวใดก็จับไปครับ แล้วก็เลขสามตัว อืมเพิ่นให้มาสามหางครับ เลขสามตัวนะครับเด้อครับเลขสามตัว ก็มีสาม สอง สี่ สามสองสี่ ก็แล้วแต่สิหมุนเอาเด้อครับเด้อครับหมุนเหรียญหกประตูก็ว่าไป สำหรับผู้ทุนหลายครับ เก้า สี่ เก้า เพิ่นลงไปสี่เนาะครับเนาะทั้งนี้ครับแล้วก็เก้า เก้า เก้า ศูนย์ สามหางครับสำหรับสุดของพ่อเซียนนี่ครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ชุดนี้ เพิ่นกลมเด่นมาตัวใดแน่เนาะบัดนี้ ครับตัวเลขตัวหนังสือก็บ่อยากค่อยชัดปานใด เบิ่งใหม่กันครับ ครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับ เดี๋ยว เบิ่งตัวเลขใหม่กันครับ เอาเห็นแล้วครับอันนี้มาแล้ว สำหรับตัวเลขครับเป็นพ่อเซียนเนาะครับเนาะพ่อเซียน พ่อเซียนครับ เมืองร้อยเอ็ดล่ะครับ ครับ เพิ่นให้เด่นไปที่ เพิ่นเด่นมากกับเก้าตัวเดียวล่ะครับสำหรับตัวเด็กเด่นครับ ครับสำหรับตัวกลมของเพิ่นครับ เรียกหน่อยๆนึงครับสำหรับของพ่อเซียนครับ จะไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อครับ เพิ่นกลมเด่นไปเก้าสี่ครับเก้าสี่ ครับ เอาสี่คู่นะครับ จับเอาเด้อครับเด้อครับตัวร่องเพิ่นร่องไว้ครับ ร่องสี่ครับ เป็นตัวร่องครับ สี่สี่เหรอเพิ่นจับมาให้ครับ สี่สี่ สี่สองก็ว่าไปครับสี่สี่ สี่สองครับ สำหรับตัวเก่งของเพิ่น เก้าสี่เก้า มีสามหางสำหรับตัวเลข ครับนี่ก็เป็นตัวเลขของพ่อเซียนล่ะครับพ่อเซียนเม่นละเอ็ดเนาะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนา งวดประจำวันที่เก้าเอ้ยวันที่แปดล่ะครับเพิ่นให้มาเก้าตัวเดียวครับ เก้าล่องสี่นะครับเด้อครับ เก้าสองเก้าสี่เก้าหก เก้าศูนย์ครับสำหรับเพิ่นจับเก้าเก้ามาตัวเบิ่นของเพิ่นก็อยู่ข้างล่างครับเอาไปหมุนเลนครับ เก้าเก้านี่ครับเอาไปหมุนเลนเนาะครับเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นเดินมาเก้าแล้วครับเก้าศูนย์มาจับมาให้แล้วครับ เก้าศูนย์มาจับมาให้แล้วเอาจับเอาเก้าเก้าก็ได้ครับ จับเอาเด้อครับเด้อครับเก้าเก้านะครับเพิ่นบ่ได้จับมาให้ อันนี้จับก็สิว่าบ่คือตัวเลขเพิ่นเนาะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับสองทุ่มโดยประมาณแล้วครับสองทุ่มครึ่ง ครับ ครับตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับพ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ